น มาในเมือง มีพี่น้องที่ทำงานราชการอยู่บอกอุ๊ยแกจะไปพักตรงนั้นเลยรู้สึกว่าเสื้อแดงเขาจะไปอยู่ตรงนั้น เอาพักที่ไหน ไปพักที่ขอนแก่นโฮเทล เข้าไปเจอเสื้อแดงอีก แต่เป็นหมอนวด <laughs> เป็นเสื้อแดงเหมือนกัน ถ้างั้น เราลุยเลยบอก <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นล้อเล่น เห็นร้อนๆเลยเอาสบายๆไปบ้าง <laughs> วันนี้ผมนั่งคุยกับพี่สมศักดิ์โกไสยสุขอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก่อนที่แกจะขึ้นเวทีที่ มหาลัยขอนแก่น ก็พูดกันถึงว่าถ้าเกิดว่าเรา มีอำนาจหรือหรือว่าเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีอำนาจเนี่ย กรมประชาสัมพันธ์สื่อทีวีต่างๆ จะอัดเพื่อชีวิตอย่างเดียวเลย ไอ้ที่รายการน้ำเน่าไม่เอา ตั้งแต่เช้ายันวันรุ่งเช้าอ่ะแกคิดอย่างนี้ พี่เห็นด้วยไหมเนี่ย จะมีเพื่อชีวิตทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย ละครก็เป็นละครเพื่อชีวิต มันจะหนักหัวแล้ว <laughs> พวกตลกไม่มีเลย <laughs> ก็ยังนึกถึงนะครับ สำหรับวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาทุกปีเราจะไปรำลึก วีรชนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ แต่วันนี้ไม่มีการรำลึกวีรชนแต่ว่าเราไปไหนก็เรารำลึกนึกถึงผู้ที่ ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเมื่อสมัยพฤษภาธมิฬปีสามห้า เผด็จการรสช.สุเต้ตุ๋ย สิ่งเหล่านี้ยังจำได้ หลายคนต่อสู้เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าทิศทางการต่อสู้ไปไปทางไหนอยู่ทิศไหน บางทีพูดพูดไปมาร่วมเวทีตั้งหลายรอบแต่ก็ไม่รู้ยังล่องลอยอยู่ เขาบอกพอมาเจอพี่สมศักดิ์พูดมาเจอพวก พี่สิริชัยพูดก็ พอจะหาหนทางเจอกันอยู่นะครับณวันนี้หนทางการต่อสู้ของภาคประชาชนผมว่ามาสวยงาม มาด้วยความสวยงามนะครับ แต่ที่จะลืมไม่ได้คือวีรชนเพลงนี้ขอรำลึกวีรชนเดือนพฤษภาเดือนตุลานะครับ หลับอยู่ในความฝันอันสดใส ปีกเสรียังยิ่งใหญ่อยู่เสมอ คนอยู่หลัง ยังลำพึงคิดถึงเธอ หยาดน้ำตาล้นเอ่อด้วยอิ่มใจ สถิตทิพย์อยู่ในวิมานสถาน ดอกไม้บานประดับยุคสมัย กงล้อประวัติศาสตร์อาจเปลี่ยนไป แต่วิญญาณแห่งไทย เธอทรนง เธอคือนักต่อสู้ เธอคือ ผู้กล้าหาญ เธอคือดอกไม้เบ่งบาน เธอคือจักสานฟันเฟือง เธอนั้นคือผู้ให้ ประชาธิปไตยรุ่งเรือง เธอคือนกสีเหลือง แห่งเดือนพฤษภาคม กี่ปีนี้จะลึกเลือน ยากเลือนจากความทรงจำกี่ปีแห่งวีรกรรม วีรกรรมของวีรชน เธอคือวีรชน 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 วีรชน คนของแผ่นดิน กี่ปี นี้จะลึกเลือน ยากเลือนจากความทรงจำกี่ปี แห่งวีรกรรม วีรกรรม ของวีรชน เธอค วีรชน เธอคือวีรชน เธอคือวีรชน วีรชน คนของแผ่นดิน เธอคือวีรชน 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 วีรชน คนของแผ่นดิน